มันออกแบบนี้นี่เอง มันจะไหลออกมาทีละฟองละฟอง แล้วก็จะ
ทีละเม็ดนะ
แม่ ไหลออกมาทีละฟองละฟอง แล้วก็ออกจากตัวมัน ก็มาอยู่ตรงที่ตรงปาก ไหลมา คิดว่ากว่าจะได้เป็นก้อนใหญ่ๆ เนี่ย แกว่าน่าจะใช้เวลาจัดนะเนี่ย
ไข่หอยนาขาวๆ ก้อนโคโลนั่นคือจะใช้เวลาทีละเม็ดขนาดนี้เนาะ
เนี่ยมันไหลออกมาทีละเม็ด ไหลช้าด้วยนะ ไม่ได้ไหลเร็วนะ เคลื่อนออกมาทีละเม็ด ละเม็ด ละเม็ด
อยู่สูงไหม
เกือบขอบโอ่ง ด้วยความเข้าใจของคนเราเนาะ ไปเก็บมาก็นึกว่าจะสดๆ ใหม่ๆ จะดีวะเนี่ย ที่ไหนได้เก็บสีชมพูจางๆ มันฟักเสร็จแล้ว นี่ก็ใช้เวลาฟักอีกนานนะเนี่ย
แยกไว้เด้อ ในไข่ใหม่
เห็นในยูทูบบอกคืนเดียวมันมีได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช้เวลา มันเริ่มทยอยเป็นกลุ่มละ เป็นเริ่มจาก 10 20 ฟองละ หมดนั่นเป็นร้อยๆ หลายร้อยฟองในเที่ยงก็ไม่เสร็จ
ใช่
แน่นอน หนึ่งตัวประมาณสัก 300 ฟอง ความจริงมันต้องไข่ตอนที่กลางคืนนะเนาะ มันถึงจะสงบเนาะ โอ้ย นี่ออกมาที่พร้อมกันทีละสามเลย ไหลมาพร้อมกันทีละสาม มันไหลมาได้ยังไงวะ มันไหลเข้ามาเองเด้ ดึด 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 ดึดออกมาเอง มันไม่มีมือจับได้ไหม เออ เฮ้ย แปลกเว้ย ก็ไม่เคยเห็นหอยออกไข่เหมือนกัน